สวัสดีครับพบกับพวกเราทีมงานลอดดาก เราจะมาแจกทีเด็ดให้กับเพื่อนๆทุกวันวันละ 4 คู่ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดทีเด็ดใหม่ๆ วิเคราะห์สดๆทุกวัน อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ทีเด็ดลอดดาก 4 คู่วันนี้ คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่มคืนวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 เวลาเที่ยงคืน 30 นาที เลสเตอร์ซิตี้ฟอร์มในลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมาบุกไปแพ้ให้กับลิเวอร์พูล 3-0 ส่งผลให้ฟอร์ม 9 นัดแรกของฤดูกาลนี้ สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ 6 เกม และแพ้ไป 3 เกม ปัจจุบันรั้งอันดับที่ 4 มีอยู่ 18 คะแนน ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน 5 เกมหลังสุด เอาชนะคู่แข่งไปได้ 3 เกม และแพ้ไป 2 เกม มาทางฝั่งฟูแล่มผลงาน 9 นัดแรกของซีซั่นนี้เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นที่เหลือเป็นการเสมอ 1 และแพ้ไป 7 เกม มีอยู่แค่ 3 แต้มเท่านั้น ส่วนผลงานล่าสุดคือเกมที่เปิดบ้านแพ้ให้กับเอเวอร์ตัน 2-3 ส่วนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 5 เกมหลังสุด เสมอคู่แข่งไป 1 เกม และแพ้ไป 4 เกม ราคาเปิดมาที่เลสเตอร์ซิตี้ต่อ 1 ลูก เจ้าบ้านยังต้องการชัยชนะ เพื่อเกาะกลุ่มทีมในโซนหัวตารางต่อไป ซึ่งเกมนี้มีโอกาสเก็บ 3 แต้มได้ไม่ยากเพราะทีมเยือนอย่างฟูแล่มยังไม่สามารถคืนฟอร์มได้ โดยแพ้ไปถึง 7 เกมจากทั้งหมด 9 เกมในฤดูกาลนี้ เกมนี้วางเลสเตอร์ซิตี้ลุ้นประตูที่ 2 ได้เลย ฟันธงเกมนี้เลสเตอร์ซิตี้ ราคาบอลวันนี้เลสเตอร์ซิตี้ต่อ 1 ลูก ทัศนะผลแข่งเลสเตอร์ซิตี้ 2 ฟูแล่ม 0 มาต่อกันคู่ที่ 2 เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าคืนวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 เวลาตี 3 เวสต์แฮมยูไนเต็ดฟอร์มในลีกนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์ 1-0 ทำให้คว้าชัยมาได้ 2 เกมติดต่อกัน และผลงานหลังจากออกสตาร์ทมาแล้วทั้งหมด 9 นัดแรก ก็สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ 4 เสมอ 2 และแพ้ไป 3 นัด เก็บได้ 14 คะแนน และรั้งอันดับที่ 8 ของตาราง ข้ามมาทางฝั่งแอสตันวิลล่าผลงานหลังจากออกสตาร์ทมาแล้วทั้งหมด 8 นัดในลีก เอาชนะคู่แข่งได้ 5 เกม และแพ้ 3 เกม เก็บไปได้ 15 แต้ม ส่วนฟอร์มในลีกนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับไบรตันมาด้วยสกอร์ 1-2 ซึ่งก็ทำให้ทีมแพ้มาถึง 3 เกม จากสถิติ 5 นัดหลังสุด ราคาเปิดมาที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดต่อปปหากมองที่ผลงานตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา ทั้งสองทีมทำได้ไม่แตกต่างกันมาก แต่วันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าที่เล่นเกมเยือนได้ดีสุดๆ โดยการชนะรวดมาทั้ง 3 เกมที่ลงสนามในฤดูกาลนี้ และเกมนี้ก็มีลุ้นแบ่งแต้มออกไปได้เป็นอย่างน้อย ฟันธงเกมนี้แอสตันวิลล่า ราคาบอลวันนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดต่อปป ทัศนะผลแข่งเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1 แอสตันวิลล่า 2 มาต่อกันคู่ที่ 3 เป็นคู่ระหว่างโตริโนเปิดบ้านรับการมาเยือนของซามโดเรีย คืนวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 เวลาเที่ยงคืน 30 นาที โตริโนทีมอันดับที่ 18 ของตารางสำหรับผลงานใน 8 นัดแรก สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 เกม เสมอ 2 และแพ้ไป 5 เกม เก็บแต้มได้เพียง 5 คะแนนเท่านั้น ส่วนฟอร์มนัดล่าสุดในลีกบุกไปแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานมาด้วยสกอร์ 4-2 สำหรับผลงานการเล่นในบ้าน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ เอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 เกม เสมอ 2 และแพ้ไป 2 เกม มาทางฝั่งซามโดเรีย ผลงาน 8 นัดแรกในซีเรียอาสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ 3 เกม เสมอ 1 และแพ้ไป 4 เกม เก็บแต้มไปได้ทั้งหมด 10 คะแนน ซึ่งฟอร์มในลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมา แพ้คาบ้านให้กับโบโลญญาด้วยสกอร์ 1-2 ทำให้พ่ายคู่แข่งมาแล้ว 2 เกมติดต่อกัน ราคาเปิดมาที่โตริโนต่อเสมอ เป็น 2 ทีมที่ทำผลงานอยู่ในช่วงขาลงทั้งคู่ แต่ทีมเยือนซามโดเรียยังมีเกมที่ชนะมามากกว่า และเทียบฟอร์มตั้งแต่ต้นซีซั่นก็ทำได้ดีกว่าเจ้าบ้านโตริโนอยู่ ทำให้ด้วยเรทราคาที่เปิดออกมาแค่เสมอ เชียร์ไปที่ซามโดเรียน่าลุ้นกว่ามาก ฟันธงเกมนี้ซามโดเรีย ราคาบอลวันนี้โตริโนต่อเสมอ ทัศนผลแข่งโตริโน 1 ซามโดเรีย 2 มาต่อกันที่คู่สุดท้ายเรอัลเบติสเปิดบ้านรับการมาเยือนของเออิบา คืนวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 เวลาตี 3 เรอัลเบติสผลงานนัดล่าสุดบุกไปแพ้แอตแลนติกบิลบาวมาด้วยสกอร์ 4-0 ทำให้แพ้มาถึง 4 เกมจากสถิติ 5 นัดหลังสุด และรวมผลงาน 8 นัดแรกของฤดูกาลนี้ สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ 4 เกม และแพ้ไปถึง 6 เกม เก็บได้เพียง 12 คะแนน และรั้งอันดับที่ 13 ของตาราง มาทางฝั่งเออิบา ผลงานโดยรวมในลีกตอนนี้ ลงสนามไปแล้วทั้งหมด 10 นัด เอาชนะคู่แข่งได้ 2 เสมอ 4 และแพ้ไป 4 เกม เก็บไปได้ 10 คะแนน ส่วนฟอร์มในลีกนัดล่าสุด เปิดบ้านเสมอกับเกตาเฟ่มาได้ด้วยสกอร์ 0-0 ส่วนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ ชนะได้ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 เกม ราคาเปิดมาที่เรอัลเบติสต่อครึ่งควบลูก เกมนี้เจ้าบ้านมีโอกาสพลิกกลับมาคว้าชัยได้อีกนัด เพราะเจอกับทีมท้ายตารางที่ผลงานก็ไม่ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ววัดกันยาวๆใน 90 นาที เชื่อว่าเรอัลเบติสจะอาศัยทีเด็ดที่ขาดในถิ่นตัวเอง เก็บ 3 แต้มไปได้ในที่สุด ฟันธงเกมนี้เรอัลเบติส ราคาบอลวันนี้เรอัลเบติสต่อครึ่งควบลูก ทัศนะผลแข่งเรอัลเบติส 2 เออีบา 0 ขอขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมและรับฟัง วิเคราะห์ทีเด็ด4คู่จากช่องลอดดากไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะบอลหวยสล็อตคลิกไปละกันคาสิโนก็มี